บทนำ
เกิดเป็นปีศาจเสพราคะ แต่ดันกลัวบุรุษเนี่ยนะ จะไหวหรือเปล่าเนี่ย
ขืนเป็นเช่นนี้ต่อไป จะต้องสิ้นอายุขัยตั้งแต่หนึ่งร้อยยี่สิบปีแรกแง่แง่ โซอี้ที่น่าสงสาร
อุตส่าห์เกิดเป็นปีศาจราคะทั้งที แต่หน้าอกก็ยังเล็กอีกอ่ะ
ไม่มีเสน่ห์ยั่วยวนเอาเสียเลย
เจ้าคงเกิดมาเป็นปีศาจผิดประเภทละมั้ง
เฮ้ย เอ้ยหัวเราะเยาะเย้ยข้ากันไปเถิด คอยดูนะ หากข้าเป็นใหญ่ขึ้นมาได้เมื่อไหร่แล้วก็ จะล้อฟันพวกเจ้าให้ร่วงหมดปากเรียงตอนเลย
น้ำเสียงเล็กแหลมเกรี้ยวกราดดังตวาดแวดออกมาจากวิหารร้าง เสียงโกรธของนางทำเอานกกานรกที่เกาะอยู่บนกิ่งไม้แห้ง บินเตลิดด้วยความตกใจ ปีศาจสาวน้อยตนหนึ่ง ใช้มือเล็กๆทุบแท่นพิธีปึ้งปั้งไม่หยุด อัดอั้นตันใจเสียจนแทบสำลักเลือด
เฮ้ย เฮ้ย แถมหน้าอกเล็กแล้วมันทำไมกันล่ะ ยุคสมัยนี้แล้วยังจะมาล้อเลียนร่างกายคนอื่นอยู่อีกเหรอ เฮ้ย ขอเอาหัวข้าเป็นเดิมพัน ข้าจะยิ่งใหญ่กลับมาตบหัวพวกเจ้าทุกคนให้หมดเลยอ้า
ทันใดนั้นเองก็มีเสียงหญิงสาวอีกคนดังทักขึ้นมาจากในความมืด นั่นซักคิวบัสน้อย อย่าเพ้อเจ้าไปหน่อยเลยนะ ตัวเจ้าเข้าใกล้บุรุษไม่ได้ด้วยซ้ำ แมวขาวสวมหมวกแม่มดใบใหญ่ตัวหนึ่ง เดินนวยนาดออกมาจากเงามืด ซักคิวบัสน้อย เงยหน้าที่ฟุบกับท่อนแขนขาวด้วยน้ำตานอง เอ่ยเรียกชื่ออีกฝ่ายเสียงผ่าแผ่ว
เมอร์ลี่
แมวขาวนามว่าเมอร์ลี่ฉีกยิ้มตาหยี ต่อให้ร่างเป็นแมว แต่กลับขยับปากเอ่ยได้อย่างมนุษย์ ว่าอย่างไรสาวน้อยของข้า ปีศาจในนรกแห่งนี้ล้อเลียนเจ้าอีกแล้วล่ะ ซักคิวบัสสาวเบะปากจนยื่น ควรคิดถึงเรื่องนี้ทีไร ในอกก็ร้อนรุ่มอย่างกรุ่นโกรธ เคียดแค้นไม่หายเสียที ที่นี่คือโลกปีศาจ และสถานที่ที่เธออยู่แห่งนี้ก็คือ นรก นรกที่หมายถึงนรกตามชื่อเรียก นรกอันเต็มไปด้วยพื้นที่รกร้างและต้นไม้เหี่ยวเฉา รวมถึงวิหารบูชาผุพังน่าขนลุก ดินแดนซึ่งถูกทอดทิ้งจากพระเจ้า ผู้คนที่อยู่ที่นี่ทุกคนคือปีศาจ ไม่ก็ซาตาน หรือเทวดาตกสวรรค์ ขึ้นชื่อว่านรกก็คงไม่มีใครเป็นคนดีกันหรอก รวมถึงตัวเธอด้วย แต่ถึงเธอจะเป็นคนไม่ดีอย่างไร ก็ไม่เห็นจำเป็นต้องรุมล้อปมด้อยกันอย่างนี้เลยนี่นา โซอี้คือนามแฝงของปีศาจซักคิวบัสน้อยปลายแถวตนหนึ่ง ที่อาศัยอยู่ในนรกแห่งนี้ แต่ไม่รู้ว่ากำเนิดมายังผิดพลาดตรงไหนหรือไม่ทำให้เธอเป็นปีศาจราคะที่น่าอดสูเหลือจะเอ่ย จนป่านนี้แล้วก็ยังไม่สามารถสูบพลังจากบุรุษเพศได้เป็นเรื่องเป็นราวเสียที พลังปีศาจต่ำเตี้ยเรี่ยดิน ค่าเฉลี่ยอาจจะน้อยกว่าปีศาจเกิดใหม่เลยด้วยซ้ำ โดนปีศาจด้วยการดูถูกเหยียดหยามไม่พอ ท่านเทพปีศาจยังมักส่ายหน้าใส่อีกต่างหาก ถ้าปล่อยไว้เช่นนี้ต่อไป ปีศาจไร้กำลังเช่นเธอ คงสูญสลายคืนธุลีแหงแซะ ในนรกแห่งนี้ ปีศาจไม่มีวันตาย แต่ไม่มีวันตายก็ใช่ว่าจะเป็นอมตะ หากถูกพวกเทพบนสวรรค์ หรือเทพปีศาจลงโทษจนบาดเจ็บสาหัส หรือพลังปีศาจที่มีมอดดับลง ก็สลายหายไปได้เหมือนกัน จุดจบของเหล่าเทพปีศาจคือการหวนคืนสู่ธุลีดิน และโดนลบตัวตนตลอดกาล ไม่อาจกลับมาเวียนว่ายตายเกิดได้อีกต่อไป เพียงแค่คิดก็รู้สึกน่ากลัวจนขนหัวลุกซู่
ข้าควรทำยังไงดีล่ะเมอร์ลี่
โซอี้กุมศีรษะของตนเองอย่างจนปัญญา ส่ายหน้าไปมาจนเส้นผมสีเงินพลิ้วไหว
ข้าไม่อยากมีชีวิตอยู่ได้ถึงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบปีนะ
ไม่เห็นยากเลย เจ้าก็หลับหูหลับตา ขโมยพลังชีวิตของมนุษย์เพศชายใคร่ราคะมาสักคนสิก็สิ้นเรื่อง
เมอร์ลี่ยกเท้าหน้าขึ้นมาเลีย ดวงตาสีทองวาววับราวกับเพชร กวาดมองซักคิวบัสน้อยอย่างสำรวจถี่ถ้วน
เจ้าเองก็มีได้รูปรักแย่อันใด ออกจะน่ารัก น่าทนุถนอมเสียด้วยซ้ำ น่าจะหลอกล่อพวกมนุษย์ตัณหากลับได้ง่ายทีเดียว
เจ้าไม่ต้องมาปลอบใจข้าหรอก
ข้าพูดจริงๆนะที่รัก เจ้าดูตัวเองสิ
เมอร์ลี่กระโดดขึ้นมาเดินบนแท่นพิธีที่ใช้สวดภาวนา ตวัดหางทีหนึ่ง เบื้องหน้าโซอี้ก็ปรากฏกระจกสะท้อนเงาวิญญาณ
จะมีผู้ใดที่มีผิวพรรณเนียนนุ่มราวกับน้ำนมได้อย่างเจ้า เส้นผมขาวสะอาดราวหิมะเช่นเจ้า เจ้ามีในตาสีเทาอ่อนงดงามหายาก ใบหน้าเล็กได้รูปของเจ้า น่าเอ็นดูราวกับตุ๊กตา ทุกสิ่งบนตัวเจ้าดูบริสุทธิ์ผุดผ่อง จะมีชายใดในโลกกล้าหมางเมินเจ้าเล่า เพียงแค่เจ้ายอมเปิดใจ แล้วเจ้าจะรู้ว่าตนเองสามารถล่อลวงบุรุษได้มากเพียงใด
ไม่ไม่ไหวไม่ไหว แค่คิดก็ขนลุกแล้ว ข้า ข้าทำใจจับไอ้แท่งเหี่ยวๆเหมือนเห็ดอมโรคพวกนั้นไม่ได้หรอก
พูดจาใจร้ายสมเป็นปีศาจเลยนะโซอี้
โซอี้ไม่ขำด้วย เธอทำไม่ได้จริงๆ เคยพยายามดูแล้ว สะกดจิตตัวเองก็แล้ว ฝืนทนก็แล้ว แต่จิตใจของเธอมันสู้ไม่ไหวนี่นา แค่ใช้พลังปีศาจที่เหลืออยู่จากการหลอกล่อบุรุษเล็กๆน้อยๆ มีชีวิตมาได้จนป่านนี้ก็เก่งสุดๆแล้ว
หรือว่าข้าควรไปหาหมอผีวูดูอีกดี
ไม่มีประโยชน์หรอกค่ะว่า แม่มดหมอผีเหล่านั้นก็ไม่ต่างจากพวกต้มตุ๋น คงหลอกให้เจ้าซื้อเครื่องรางของขลังมาเก็บไว้จนล้นบ้านนั่นแหละ
โซอี้พรู่ลมหายใจ เธอยังไม่อยากตาย แล้วก็ไม่อยากโดนปีศาจด้วยการดูถูกเหยียดหยามอีกแล้ว ตอนนี้แค่คิดว่าถ้าโผล่หน้าออกไป ก็จะถูกพวกปีศาจซักคิวบัสหรืออินคิวบัสด้วยกัน รอชี้นิ้วหัวเราะเย้ยหยัน ในอกก็กรุ่นโกรธจนแทบทนไม่ได้
ข้าจะออกเดินทาง
ว่าอย่างไรนะโซอี้
ข้าบอกว่าข้าจะออกเดินทาง ข้าจะออกเดินทางไปตามหาวิธีของข้า แล้วจะกลับมายิ่งใหญ่ให้ดู ปีศาจหน้าไหนที่กล้าล้อเลียนข้าในวันนี้ จะต้องมาก้มหัวขอโทษข้าทุกตน คอยดูเถอะ
แม่มดแมวเมอร์ลี่แกว่งหางไปมา แววตาใช้แววสนุกสนาน
ข้าขอเตือนว่า พวกพ่อมดแม่มดหมอผี ไม่น่าช่วยเจ้าได้หรอกนะ เพราะหากปีศาจพวกนั้นมีฝีมือจริง ข้าที่เป็นแม่มดเหมือนกัน คงช่วยเพื่อนรักอย่างเจ้าได้ไปนานแล้ว และข้าขอเตือนด้วยว่า อย่าคิดไปทำสัญญากับพวกซาตานเด็ดขาด เวลาพวกนั้นเรียกค่าตอบแทนคืน ไม่ต่างจากพวกหนี้นอกระบบเลยล่ะ
ใครว่าข้าจะพึ่งพาปีศาจโซนยุโรปแถวนี้เล่า หากนรกถิ่นนี้ไม่มีวิธีที่ข้าต้องการ เช่นนั้นก็ข้ามทวีปไปเลยดีกว่า
คำตอบของโซอี้ทำเอาเมอร์ลี่งงงันไปหลายขณะ แต่กว่าจะกลั่นกรองแปลสารของซักคิวบัสน้อยสำเร็จ แม่ปีศาจสาวก็สยายปีกสีแดงด้านหลัง กระพือบินขึ้นฟ้าจากไปแล้ว เมอร์ลี่แหงนมองท้องนภาอึมครึมของนรก ในจังหวะที่ฟ้าผ่าดังเปรี้ยง ก็รับรู้ได้ถึงคลื่นความสนุกใหม่ ที่จะไม่ทำให้ที่แห่งนี้น่าเบื่ออีกต่อไปในอนาคตอันใกล้